สองหนึ่งไป ที่นี่เลย นะ ลุ้นกันเบิ่งกัน สุดยอดในการเดินทาง นะ ดีใจน้ำ
ไปดีของเขาอยู่เนาะ เออ
ดันไม่ทันเด้อ ยังเผายังดัน
พอแล้วล่ะ
ข้อบ่เดินข้อบ่จู้บ่สู้
แม่
เลือนลางจางออก
เออ
จางแล้ว บอกไฟมาตะบาน
เบื้องต้นหางดี
ไฟน้ำยืน
คอยยกคอยเคลื่อนตัวเบาๆ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆ
สูงแห้งครับ พี่น้องเอ้ยลูกไส้คุณหน่อยราคาสองสี่ พูดข้อยังสูอีกครับข้อ ข้อยังขึ้นไปอีกว่ะ
เออพูดมันเกี่ยวไปอยู่
ปัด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 เกี่ยวขึ้นไปอีกครับ
ควันยังติดบางๆ
ร้อย
กาบสมบูรณ์ฮักสมบูรณ์
ร้อยวีละมั่งครับนี่
ขันมันสิหมานมัน
เบาแห้งเบาสูงสูงสูง
บังต่อไปนะครับบังต่อไป
เบาเบาเบา
ถ้าขยับเข้ามา
เบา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  เห็นข้ออยู่คน
บอ บอเป็นอุปสรรคนะครับควันนี่บอเป็นอุปสรรค
แม่
ไอ้มันหลากมันแก่แบบนี้ละ
แม่น
เออ เป็นร้อยแล้วเป็นร้อยแล้วจะพ่อเนี่ย
บอเป็นอุปสรรค
แม่นครับคนนี้ก็สิหลายแห้ง
เบา ร้อยห้าสิบพันไป
โอ้ยสี่ร้อยแล้วครับ แนวนี้
อีสี่ไออีสี่